เดี๋ยวมีลูกค้าเก่ามาดูรถ รถนี่คันใหม่จะดูเป็นแคปหรือเป็นสี่ประตูนะครับ เป็นตัวสี่ประตู เป็นเป็นตัวออโต้หรือธรรมดานะครับ เป็นธรรมดา เดี๋ยวดูรถรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปดูรถประเมินรถคันเก่าแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวเดี๋ยวผมมานะครับ อ่าที่เห็นไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นลูกค้าของพี่ต่ายออกไปตั้งแต่โอ้โหอยู่คูเมืองลูกค้าอยู่คูเมืองเปิดอู่ทำเกี่ยวกับพวกสีตัวถังนะครับ แล้วก็วันนี้ลูกค้าพาญาติ เนี่ยสมุดรับประกันสมัยแต่ก่อนก็จะมาแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาถ่ายภายใน อ่าจะเป็นตัว S นะครับ ตัว S ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็ปี สองพันสิบสอง ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้า แนะนำนะครับ ออกรถกับพี่ต่ายไปตั้งแต่โตตั้งแต่นานแล้ว เป็นน่าจะปี ห้าห้า เหมือนกันมั้งตัวนี้น่าจะเป็นตัวแพลทินัมไหม ใช้ดีตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันประเมินราคากันก่อน ภายใน ไม่แน่ใจว่ารถวิ่งได้กี่กิโล อ่าบางทีถ้ารถเก่าใครเปิดไม่ได้ให้ดูตัวนี้บางทีไอ้ตัวเนี้ยมันไม่คลายออกมา มันไม่คลายออกมาเราก็เปิดข้างในไม่ได้ รถใช้งาน เดี๋ยวรอรอราคาอยู่ อันนี้เราดูผ่านๆนะดูผ่านๆก่อนเผื่อเขาถามตัวนั้นมา ถ้าซื้อไปยางต้องเปลี่ยนไหม สิบเอ็ดยี่สิบ มันไม่ได้ อ่าปีสองพันยี่สิบเหรออันนี้ยางสามปี โอ้ย อ่ะแป๊บหนึ่งประเมินราคาครับผม ดูได้เลยครับ แต่อันนี้มันจะเป็นเกียร์ออโต้นะ ใช่ครับ แต่คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้
เดี๋ยวธรรมดาบ่มีติ
มี
เออ
เลือกคือทุกอย่างมันจะเหมือนกันทั้งหมดเลย แต่ว่าใช่ครับ ดูคันนี้แทน
เออจ้าจ้าโอเค
สั่งไม่นาน สั่งไม่นาน
ได้หรอไม่เปิดประตูไม่ไม่ได้เปิดเลยเปิดให้ดู
เอา ประตูไม่ตกไม่ตกมันเป็นรถมือหนึ่ง ลองนั่งได้เลยครับ ลองนั่งได้
เคลียร์วันไหน เคลียร์รถประกอบวันไหนจันทร์นะเดีย เคลียร์รถประกอบวันจันทร์ เพราะว่าเขาบอกว่าประกอบวันจันทร์นี่ก็เฮ็ดงานแล้วเมามาแล้วก็งัวเมียมาเฮ็ดงานเด็ก
อ๋อ
ฝรั่งเขาบอกกันนะ ฝรั่งเขาบอก
เสาร์อาทิตย์หยุด ดื่มหนัก วันจันทร์มาทำงาน
จ้า จ้า
คันนี้ไม่ได้ประกอบวันจันทร์แน่นอน เดี๋ยวจะเรียกคันที่ประกอบวันจันทร์ให้
ดูเครื่องได้ไหม
ได้ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงข้างหน้าเลยก็ได้ครับ พอดีไอ้ตัวนี้มันต้องนั่นก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ จะอยู่ตรงกลางนะครับผม มันเดิมเลย ตัวนี้จะเป็นตัวว่า ถ้าตอนนี้นะครับ มันจะมีเฉพาะเครื่องพันเก้านะ เครื่องพันเก้าแล้วก็ ร้อยห้าสิบแรงม้า สามร้อยห้าสิบนิวตันเมตร แทนสองพันห้าร้อยเดิม ครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลย มันจะใช้ตัวเทอร์โบแปรผันครับตัวนี้ ใหญ่เลยแหละ เทอร์โบใหญ่เลยแหละ ใหญ่กว่าตัวสองพันห้าร้อยเดิม ภายในจะเป็นเหมือนกันทั้งหมดเลย แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นแค่ออโต้ แตกต่างแค่ออโต้แค่นั้นเองครับ เก้าแสนเจ็ดพัน บาท ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดา
อันไหนแพงกว่า
เกียร์ออโต้จะแพงกว่าประมาณ สามหมื่น เกียร์ออโต้จะอยู่ เก้าแสนสี่หมื่นสองพัน บาท แต่ว่าถ้าตัวเกียร์ธรรมดาอยู่
แล้ว
เก้าแสนเจ็ดพัน บาท
เรียกว่าเจ็ดแปดแสน
อ๋อ <laughs> ถ้าสี่ประตูตอนนี้ราคาเนี่ยค่อนข้างจะนั้น ตอนตอนคันนั้นที่ซื้อไปเท่าไหร่นะครับ ตอนนั้นนะผมลืมราคาไปละ
เท่าไหร่วะเจ็ดแสน เจ็ดแสนสองหรือหกแสนห้าอะไรแถวๆเนี่ย
อืมใช่นี่สี่ประตูนะ
เออ เจ็ดแสน
มันมันเป็นเป็นตัวแพลตินัมเนาะ
ใช่
ถ้าจำไม่ผิด
ใช่ครับพี่น้อง
ตัวนั้นเจ็ดแปดแปดไหมเจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน
เออหลักประมาณนี้แหละ
แต่ไม่ถึงแปดแสนหรอ
ไม่ถึง
โอ้ ซื้อรถได้ถูกครับตอนนั้น <laughs> ตอนนี้สตาร์ทเก้าแสนขึ้น
โอ้ยพี่ยังเสียดายออกไปได้แป๊บเดียวออนิวตามมาน่ะ
ครับนี่แหละ
แต่เราก็ไม่ซีเรียสนะเพราะว่าเราก็ชอบแล้ว
ใช่ ตัวนั้นก็ใช้ดีใช้ดีเหมือนกัน ครับ อ่ะ แต่นี้ลูกค้าจะดูจะดูเป็นราคาที่เราเคยคุยกันไว้เลยใช่ไหมครับ เขาจะไม่ได้วางดาวไม่ได้อะไร ลูกค้าจะเปลี่ยนคันเก่าแล้วก็เพิ่มเงิน
อ่ะ
อ๋อโอเคได้ได้ อย่างนั้นเดี๋ยวไปคุยราคาด้านในเนาะนั่งกินกาแฟโอวัลตินด้วย ไปครับ
ไหนตรงไหนตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอข้างในลูก
ข้างในข้างในนี่
ข้างในนู่นข้างในนี้ได้
ครับผม ข้างในนี้ข้างในนี้ ไปเดี๋ยวเชิญเลยครับ
นี่ไม่เอาไปเหรอ
อันนี้เดี๋ยวต่ายเอาเก็บเอง ไม่เจอกันนานสวยเหมือนเดิม
เจอสวยเหมือนเดิมเหรอตายตายก็มีน้ำ
ใช่ไหม ลูกค้าทักว่าอ้วนขึ้น แต่ก่อนเราก็ผอมยังไงไปดูรูปหลังๆนะ มาเดี๋ยวเชิญด้านในเลยครับ นี่ทุกคน ก็ตอนนี้เดี๋ยวเรารอเต็นท์มาประเมินราคานะแต่ทีนี้เราก็ล้างรถฝั่งกระจกผู้ขับขี่ เราก็เลยเอามารถคันนี้มาล้างรอเพราะว่าถ้าสมมติว่าตกลงกันเรียบร้อยลูกค้าจะได้ขับคันนี้กลับเลย ทีนี้เราก็มาดูนะครับว่าวาสนาหมาน้อยเนี่ยจะได้ขายไหม <laughs> ลูกค้าเก่าสาวพามาอ่ะเดี๋ยวเช็ดรถให้ลูกค้าโอเคขอบคุณครับผม เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อย ล้าง <laughs> ไม่ใช่เช็ดล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็ดเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็คือเหลือแค่ไปซื้อพวงมาลัยมารอแต่นี้ก็จะมีในส่วนของตัวรถคือรถเอาพูดตรงๆเถอะมันยังติดเรื่องรถเก่ากันนั่นแหละ <laughs> ยังไม่รู้ราคาเลยจะได้หรือไม่ได้อย่างเงี้ยแต่ก็มีแนวโน้มเราก็เลยล้างไปก่อน เพื่อคุยกันจบอันนี้ลูกค้ากำลังเอาคือเราประเมินให้แล้วแต่ว่าลูกค้ากำลังเอาไปให้คนรู้จักดูนะครับของเรายังไงก็ได้ <laughs> ว่าจะได้ขาย <laughs> เดี๋ยวรอลูกค้าตอบมา โอเคมาไหว้ด้วยกันแยกเป็นห้าดอกกับเก้าดอกนะครับแบ่งกันไหว้
ห้าดอกเก้าดอก
ห้าดอกกับเก้าดอกครับ
แบ่งกันว่าหมายถึงยังไง
ก็ใครที่ไม่มีธูปก็ไหว้เฉยๆ
อ๋อโอเค
ครับ
อ่าก็ไปนะ
มาไหว้ด้วยกันไหว้ด้วยกัน แต่วันนี้วันดีมากเลยวันนี้ลูกค้าขึ้นโชว์รูมเยอะแล้วก็ขายทั้งขายทั้งจอง กับห้าดอกจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับส่วนเก้าดอกจะอยู่ฝั่งนี้นะ มาออกรถถูกวันแล้ววันดี
จ้า
ครับผม
ใส่
ปักตรงนี้ได้เลย ได้ แล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปที่รถของเรานะครับรถต่ายเตรียมไว้ฝั่งนู้นแล้ว ทุกทุกคนทุกท่านเลยครับมาเลยมาเลย
นั้น
ไหวไหมครับยืนไหวไหม
จ้า
ได้เนาะ
ไม่วางดอกนี่ละ
เดี๋ยวต่ายจัดให้ของน้องวิทยวัฒน์ถืออันนี้นะครับ ของพี่สมพงษ์ยืนตรงนั้นแหละยืนตรงนั้นแหละครับ ของพี่สมพงษ์เหยียบมาฝั่งนี้ครับอันไม่ต้องตามมานะครับนี่แยกซ้ายแยกขวาครับจะได้ไม่บังรถ
ถูกไหม
ถูกครับผม
เอาจะต้องหอมนอกมันไม่อะ
อ่ากุญแจเอาแบบนี้ แหม เอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋าก่อนนะ <laughs> ถือถือแบบเนี้ยแบบเนี้ยนี่สองมานี่ ไม่ต้องขึ้นเออเอาเอาเอาเออนี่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  กุญแจต้องละจิ้มเงินจิ้มทองถือลักษณะอย่างนี้นะเดี๋ยวมองกล้องนะ โอเคครับหนึ่งสองครับ หนึ่งสอง เดี๋ยวต่ายขออนุญาตเซลฟี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวมองกล้องนะครับ กดไลค์ให้หน่อยครับผม ยินดีเจ้าของรถคันใหม่โอเคครับ นี่อันนี้ก็ดอกดาวเรืองนะครับก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเนาะวันนี้จ่ายไปเท่าไหร่งวดหน้าก็สิบเท่าหมื่นเท่าพันเท่า <laughs> ครับเดี๋ยว เดี๋ยวไปฝั่งของผู้ขับขี่นั่งฝั่งผู้ขับขี่เลยนะ พี่สมพงษ์ครับเดี๋ยวรบกวนเปิดปลดล็อกประตูหน่อยนะครับกุญแจอยู่ในพาน กลับเข้าไปนั่งเลยเดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายรูปให้ นั่งเลยครับผม
ยังไงบอกเออ
โอเคก็ เหมือนตอนที่ออกรถใหม่เลยครับไหว้เจ้าที่เจ้าทางเสร็จแล้วเนาะก็ตอนนี้ก็ไหว้ที่ตัวรถนะครับก็อธิษฐานสิ่งดีๆนะครับอะไรที่เป็นมงคลก็ขอเลยนะครับเจริญรุ่งเรืองเหมือนดอกดาวเรืองอะไรก็ว่าไป
ท่านเด็กรุ่นเด้อ ขับขี่ปลอดภัย อะไรก็มันดี ไม่มันเสียมันหายได้ ของดีดี
<laughs>
อ่ะนี่ละอันนี้
โอเคครับ เดี๋ยว
อันนี้ให้เจ้าของ
กุญแจเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอารูปเอาออกเลยครับที่พานแล้วก็ ดอกดาวเรืองที่เป็นพวงนะครับแขวนตรงกระจกมองหลังนะครับ ตรงนั้นแหละ แล้วก็ที่เป็นช่อเอาวางไว้ด้านหน้าเลยครับ
ลาพูดอ่ะ
ครับผมหน้าตรงนี้แหละครับหน้าในรถนี่แหละ จะได้ไม่ร่วง แล้วก็เดี๋ยวแนะนำการใช้รถแป๊บหนึ่งเนาะแล้วทีนี้ก็ใบเสร็จอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวต่ายเอาใบเสร็จให้แล้วก็ออกได้เลย
มากสวย
ครับผมสวยตอนที่เราออกต้องรอรอเดือนหนึ่งได้รูป <laughs> กุญแจก็เหมือนเดิมไอ้ตัวนั้นจะเป็นกุญแจธรรมดาตัวนี้มันจะเป็นกุญแจรีโมทนะ
เออ
ล็อกประตูปลดล็อกประตูมันก็จะมีตัวนี้เนาะได้เนาะ
ได้
แล้วก็กุญแจอย่าทำหายนะครับเพราะว่าเขาจะมีพวกสัญญาณการขโมยด้วย ครับเพราะถ้ามันหายปุ๊บมันต้องมันต้องเสียตังค์ครับพูดง่ายๆครับแล้วก็ อ่ากระจกไฟฟ้าเคยใช้ไหมครับ
ใช่
กระจกมองข้างปรับตัวนี้นะเลือกขวาเลือกซ้ายนะครับแล้วก็อันนี้ได้อยู่เนาะ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ฝากระโปรงอยู่ฝั่งนี้เหมือนเดิมครับเติมน้ำมันดีเซลเติมได้ตั้งแต่ บี ศูนย์ ถึง บี ยี่สิบ เลย ดีเซลได้ได้ทั้งหมดเลยณปัจจุบันปรับเบาะตัวนี้นะนี่ปรับเบาะแล้วก็พวงมาลัยปรับได้เนาะนี่จะอยู่ตรงนี้
ดีเซล
ครับแล้วก็ตัวเกียร์งงไหมครับหกเกียร์ ได้เนาะโอเคครับ
จะเป็นช่องแอร์
ตัวนี้นะครับนี่ เวลาจะเชื่อมต่อใช่ไหมครับครั้งแรกเวลาที่เราเชื่อมต่อบลูทูธใช่ไหมครับตัวนี้ ไอ้ที่ฟันเฟืองตัวนี้ครับเนี่ยกดเข้าไปเลยแล้วก็มันจะมีรายชื่ออุปกรณ์ กับลูกค้าก็แตะตรงบลูทูธไม่ใช่รายชื่ออุปกรณ์พวกว่าเราจะไปตั้งค่าไปทำอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เพิ่มอุปกรณ์แค่นั้นเองอันนี้ของลูกค้าเปิดบลูทูธของตัวเองหรือยังครับ
เปิดเบิ่งแม่นของมือเลยฟังเสียงเลย
คน ค้นหาค้นหา ไหนโทรศัพท์ครับนี่ก็จะมีรายชื่ออยู่ เนี่ย ดูที่หน้าจอ
ชื่อ ใช่อันแรกครับ
อ่ะอันแรกใช่ไหมครับผมแตะเลยเนาะและดูที่หน้าจอของมือถือด้วยนะครับ
สักครู่ ครับคือแล้วค่าออโต้
โอเค ตกลง
เปิดเพลงนะ
เนี่ย อันนี้คือเรียบร้อยแล้วคือก็จะขึ้นอ่าสีน้ำเงินตรงนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้ว
มานี่มู่นี่เลย
อันนี้ให้ตกลงครับมันขึ้นอะไรเอ่ย
ให้ให้สิทธิ์กับไม่ให้
ใช้สิทธิ์ครับให้ให้สิทธิ์ให้สิทธิ์ ครับผม อันนี้เรียบร้อยละคือถ้าเราเปิดเพลงเปิดอะไรมันก็ ก็เข้าจากตัวนี้ได้เลย
แล้วที่ปรับน้ำพวงมาลัยนี่ดิ
อ่าตัวนั้นมันจะเป็นฝั่งขวามันจะเป็นคูสฝั่งซ้ายมันจะเป็นตัว
เพิ่มเสียง
เขาเรียกว่าเพิ่มเสียงลดเสียงของตัวเครื่องเสียง นะครับแล้วคันนี้ใครไปบ้าง ใครนั่งหน้าเอ่ย
เรือลุกนั่งหน้า เออ
ได้ไหมครับ
นะ ค่ะ
อ่าจะมีจะมีตัวจับฝั่งนู้นนะครับ
เออ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวถือให้ก่อนก็ได้ครับลูกค้าจับ ตรงมือจับครับ ด้านบนหลังคาครับ
เอามือจับละมือมือจับที่คุณ เออ
อืม
อึ๊บ
นั่นครับโหนได้เลยครับผม
เออ
นี่ โอเคครับอย่าลืมคาดเข็มขัดด้วยนะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ข้างหลังมีเข็มขัดใช่ไหมมีโอเคโอเคขอบคุณค่ะ
มีให้ครบเลยครับผมนั่งห้าคนมีให้ครบห้าห้าห้าเส้นเลย
เออจ้าเพราะว่ารุ่นใหม่มันต้องมีแล้ว
ครับผมอย่าลืมคาดเข็มขัดด้วยนะครับด้วยใต้ปิดประตูนะครับขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตนะ
ขอบคุณ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตนะครับปิดประตูนะปิดประตูนะ เดินเข้าเดินออก นี่ นี่ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวออกแดดร้อนเข้าห้องแอร์ มายืนขี้มูกไหลหน้าลูกค้า <laughs> โอ้ยเนาะ สรุปคันนี้เดี๋ยวรอยังไม่ขายนะเพราะอ่าตัวเขาเรียกว่ายังไงราคาด้วยแล้วก็เรื่องการปิดงวดด้วย